นี่พายน้ำ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเห็นพายน้ำไหมครับเนี่ย ที่มันเป็นแสง เรืองๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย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  เพื่อนเห็นไหม ไม่ได้มีทุกวันนะครับเนี่ย เนี่ย ก็ดีนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เนี่ย เนี่ยถ่ายเพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ยเป็นแสง นี่เราอยู่ที่หน้าบ้านไทยแสงเทียนนะครับ <laughs> ที่เกาะเสม็ด ก็พายน้ำขึ้นมาก็มาดูเออสวยดีอ่ะ เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่คือพายน้ำครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเพื่อนจะเห็นว่ามันมันมี เยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ย แต่ว่าผมก็ถ่ายได้ไม่ทั่วหรอกเพราะมัน เยอะเยอะอยู่ อืม แต่ว่าก็อดจะถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับอันนี้ เราอยู่ที่หน้าบ้านไทยแสงเทียนนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เวลาที่คลื่นเขาซัดมาแล้วจะมีพายน้ำติดมาด้วยกับคลื่น เนี่ย เนี่ยเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ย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 ไอเนี่ยเป็นพองเป็นพายน้ำที่ที่ลอยมากับคลื่นนะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนจะเห็น ได้นะเป็นแบบว่าเป็น เป็นเป็นพายน้ำเลยนะ เนี่ยเราอยู่ที่หน้าบ้านไทยแสงเทียนนะครับเนี่ย ก็ยังมีพายน้ำนะสมบูรณ์มากนะครับเนี่ย ไม่ได้มีแต่ว่าไม่ได้มีทุกวันนะครับไม่ได้ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาวันไหนนะครับเนี่ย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  ก็คือ อดจะถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย อะไรลูก เนี่ย ไปนอนได้แล้วไปเร็ว เอ่อ อันนี้คือพี่ ชื่ออะไรนะวัดก้าเออพี่วัดก้าไปกลับบ้านไปนอนได้แล้วลูกไป